สวัสดีค่ะ หนุ่มน้อยนอนกลางวัน จะนอนได้กี่นาที นอนจริงหรือนอนเล่น อุ้ยจุ๊บจุ๊บ อี จะนอนจริงหรือนอนเล่นครับ คุณยายอย่าถมหลุมหนูสิ หนูนอนไม่ค่อยสบายตัว ผมขุด คุณยายถม นอนนะคะ คุณแม่ตรงนี้นะคะ เป็นหลุมนะคะ แม่รักถม เนาะนะคะ เป็นหลุม เป็นหลุมวางไว้ อ้าปากสิคะ ได้ดูปากก่อน ได้ดูปากก่อนว่า โอเคไหม มีอะไรในปากครับ ครับครับครับ